และวันนี้คุณตู่จตุพรยังเปิดถึงเบื้องลึกทุจริตจำนำข้าวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวฟังพี่ตู่จตุพรนะ
หลักคิดการก่อการอาชญากรรมเนี่ยนะครับโดยอาชญากรเรื่องการทุจริตทั้งหลายหลักคิดโดยการใช้ประชาชนเป็นข้ออ้างแต่ซ่อนนะครับเรื่องการวางแผนการทุจริตอย่างแยบยลเรื่องนี้มันไม่ควรที่จะทำเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือคนที่จนพูดง่ายๆว่าเป็นคนชนชั้นที่ต่ำที่สุดวิธีคิดเนี่ยนะครับการใช้เสียนะครับที่อยู่ในเรือนจำไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกนะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วพ่อค้าส่งออกเนี่ยมี5เจ้าใช้บริการเจ้าเดียวและนี่นะครับแน่นอนที่สุดส่งลูกเขยไปเป็นเลขา รัฐมนตรีลูกเขยของเสียคนที่ว่าเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เป็นเหมือนเจ้ากระทรวงตัวจริงคนทั่วไปนี่ไม่รับรู้ ว่าเลขารัฐมนตรีเนี่ยรับคำสั่งตรงเพียงแต่ใครจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธเพราะเขาก็หนีคดีนะแต่ว่าพ่อตาเขานี่อยู่ถูกคุมขังอยู่ ระเนี่ยนะครับเล่าถึงให้คนคนนี้ว่าตัวเองถูกพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยและบ้านเนี่ยสร้างและก็ต้องร้างกันจนกระทั่งถึงบัดนี้มันกว่าจะหลุดพ้นไปได้เป็นเวลา10 กว่าปี เพราะว่าที่เป็นแปลงๆแล้วก็ไปโฉนดมันคร่อมกันก็ปรากฏว่าเสียคนนี้สมัยเขาไม่มั่งมีมากเนี่ยนะเดือดร้อนเรื่องเงินพี่วีระก็ให้ที่ไปจำนองธนาคาร และตั้งแต่ได้จำนองก็ไม่ส่งท้ายที่สุดก็ นำไปสู่นี่ครับการยึดตามลำดับ
ฟ้องร้องคดีแล้วก็ยึดทรัพย์
ฟ้องร้องคดีจนกระทั่งพิทักษ์ทรัพย์บังเอิญเขาไปสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยสร้างบ้านหลังใหม่ปรากฏว่าไปคร่อมโฉนดแปลงนี้กลายเป็นบ้านร้างเลยกว่าที่ตัวเองจะหลุดพ้นได้เป็นเวลาเป็นร่วม10 กว่าปีวันที่ไอ้นี่มีความมั่งมีสีสุขแล้วก็ไม่เคยกลับมาใช้หนี้อีกเลย นะครับเสียคนที่ว่าเนี่ยนะครับมาทำเรื่องโครงการบ้านเอื้ออาทรรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงติด99 ปีมาทำเรื่องจำนำข้าวเนี่ย เจ้ากระทรวงเนี่ยนะครับ48 ปีรัฐมนตรีช่วยก็ลดหลั่นตามลำดับและข้าราชการติดกันละเนระนาดนายกยิ่งลักษณ์ก็ หลบหนีออกนอกประเทศไป
นี่เรื่องของเสี่ยคนนี้ก็ประมาณว่าเสี่ยคนนี้เนี่ยทำคนเดือดร้อนไปเยอะนอกจากตัวเองติดคุกแล้วคนที่เข้าไปข้องแวะกับเสี่ยคนนี้เนี่ยติดคุกกันระนาวเลย
นี่ฮะ โอ้โห
นะฮะ
แล้วก็ยังยกตัวอย่างคุณวีรการมุสิกพงศ์อดีตแกนนำนปชนะล้มละลายนะฮะคือเกือบทำให้ล้มละลายนะครับคุณวีรการเนี่ยเล่าให้พี่ตู่ฟังเสี่ยคนนี้สมัยที่ยังไม่รวยเนี่ย ก็ เดือดร้อนเรื่องเงิน คุณวีรการก็ให้ที่ดินไปจำนองธนาคารระหว่างนั้นวีรการก็ไปสร้างบ้านหลังใหม่นะคล่อมโฉนดที่ดินผืนนี้ แต่ว่าตั้งแต่ได้จำนองเสี่ยคนนี้มันก็ไม่ส่ง ท้ายที่สุดก็นำไปสู่การฟ้องยึดที่ดินของนายวีรการทำให้กลายเป็นบ้านร้างกว่าจะหลุดพ้นใช้เวลาถึง10 กว่าปี ซึ่งในวันที่เสี่ยคนนี้มันมั่งมีมันก็ไม่เคยกลับมาใช้หนี้อีกเลยนะฮะแล้วเสี่ยคนนี้ยังมาทำโครงการบ้านเอื้ออาทรรัฐมนตรีก็ติดคุกกันไป99 ปีก็คุณวัฒนา
อืม
นะฮะแล้วก็มาทำเรื่องจำนำข้าวรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงโดนโทษจำคุกไปอีก48 ปีรัฐมนตรีช่วยข้าราชการติดคุกกันระเนระนาดนะรวมทั้งเสี่ยคนนี้ด้วย ชัดเจนฮะเปียง อภิชาติจันทร์สกุลพร
เสียง ใช่
แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลทักษิณ เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นบ้านเอื้ออาทรจำนำข้าว มันใช้บริการเสี่ยคนนี้นะฮะพูดง่ายๆว่า มันโกงให้เสี่ยคนนี้ นะ
อืม
พี่ก็โกงให้เสี่ยคนนี้ นะน้องก็ร่วมกับเสี่ยคนนี้โกง
ใช่
นะ แล้วยังจะไปเลือกพรรคนะฮะที่เขาสงสัยกันว่ามีเส้นสนกลในกับพี่น้องคู่นี้แหละฮะ พี่มันทำแบบนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ ทำบ้านเอื้ออาทรทำรัฐมนตรีติดคุกไป99 ปีไอเสี่ยคนนี้จากคนที่ไม่มีอะไรเลยอย่างที่คุณตู่จตุพรบอกนะต้องไปเหมือนกับไปยืมเงินคุณวีรการน่ะ
เออ
ก็มั่งมีสีสุข และพอเปิดโครงการจำนำข้าวนะฮะก็มาร่วมโกงอีกโอ้โหมันสุดๆจริงๆนะ
ใช่ใช่
มันใช้บริการแต่ไอเสี่ยคนนี้
พัวพันอยู่แต่กับการขี้โกง
ดูสิฮะ แล้วประชาชนคนไทยเนี่ยจะไม่ตาสว่างเลย โอ้โห อาจารย์เสรีเขาบอกคุยกันเมื่อวันก่อนบอกว่า พอดีมีแฟนรายการมาพูดคุยกันมีแฟนรายการมาบริจาคเงินให้กับมูลนิธิศรีธรรมราชาก็นั่งพูดคุยกับอาจารย์เสรีนะฮะบอกว่านักการเมืองบ้านเราเนี่ยมันขี้โกงจริงๆและนักการเมืองขี้โกงก็ยังอยู่ในวังวนของการจะเข้ามาเป็นสส อยู่ในพรรคนู้นพรรคนี้นะฮะ อาจารย์เสรีก็บอกว่านักการเมืองขี้โกงมันก็น่าหนักใจ แต่ว่าประชาชนโง่ที่ไปเลือกนักการเมืองขี้โกงเนี่ยสิ
ยิ่งน่าหนักใจกว่า
ยิ่งน่าหนักใจ
เออใช่
รู้อยู่แล้วมันโกง มันเคยอยู่ในพรรคที่โกงนะยังจะไปเลือกมันอีก
อืม
ประชาชนมันโง่ไหม
ใช่ใช่
เลือกมันให้มันมาโกงอีก มันโกงมาสองสมัยซ้อนๆแล้วอะ ยังจะไปเลือกมันอีกเหรอฮะ โอ้โห
อันนี้น่าหนักใจกว่า
ใช่
ถ้ายังโง่ไปเลือกคนพวกนี้เข้ามาอีกนะฮะเลือกพรรคแบบนี้เข้ามาอีก